ยังไปได้กินอยู่บ่ข้าวจี่น่ะ
สิสุกแล้ว
โอ้ยมันเร็วๆก่อนนะกูดู
โอ้ย ยังเป็นเขียว
เอา เว้าโดนแล้วมันก็เริ่มเมื่อยก็เริ่มหิวแล้วเนาะ
โอ้ย
เฮ็ดหยังกันส้มนี่ ฮะ
อ๋อละพ่อนั่งถามย้อมกี้ข้าวจี่อยู่นี่
ป้าจังสุดเก่าอยู่
โอ้ย
บางเว้นเล่นกีตาร์อยู่นี่แม่นบ่
อ้าวผมก็สิเห็น
แม่มึงเห็นตัวกูไปกรีดยางอ่ะ
อ๋อ
กินแล้วเราติดิพ่อ
แล้วเดี๋ยวดิแล้วมึงไปหั่น
บ่
อ๋อ
มื้อเป็นหยอดน้ำกรดซอยกันเด้อมื้อเด้อ
เพื่อ
เฮ้ยโอ้ย
แม่
อยากปวดหัวจักหน่อยดอกพ่อจังได๋บ่
คันใส่เวียกน่ะ
ไปเด้อมึง
หั่น
ไปโหลด
เอาพ่อครับกินข้าวกี้
โอ้กระแสบแต่พอได้กี้นี่
เด้
ฮะ
คนรอเพิ่นหั่นแหละ
ผมนี่แหละ
บ่โอ้ยได้บรรยากาศเหรอวะ
พ่อคือเบิ่งมันกี่โดนบ่โดนจนหัวหยอง
ว่า
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
มึงจะไปใกล้ไฟหลายเด้อ
เป็นยังหรือพ่อ
มันเสียนั่นนะมันแห้งหยองอยู่แล้วนั่น บาปมันเนาะ โอ้ยได้บรรยากาศเหรอวะเอากิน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 
เอาพ่อเมื่อคืนนี่ได้ข่าวว่าไปนอนสวนมาบ่
พ่อคือกล้าไปนอน ยิ่งเราไปกรีดยางแล้วขนลุกวาบๆอยู่ยังบ่เซาอยู่นี่
เป็นอิหยังก็ลูกอีหยัง
เอ้ากับพ่อใหญ่แย้มแหม่ เราเพิ่งตายใหม่ๆเลยสวนยางเราติดกับยิงแม่พ่อ
เอ้าแม่นติ
อือ
คืนนี่กูยังกรีดยางเสยซื้ออยู่อู้
เอา <laughs> บ่เป็นเรายางน้ำก้นสูไปแห้งหรอ
หาเว้าเด้อพ่อ
คนกับแห้งญาติเนาะ
โอ้ยทำสวนเนี่ยเป็นนอนสวนบ่ได้ดอก ให้ผู้อื่นไปกรีดคันย่านนั่นน่ะ มื้อคืนนี่กูเจอมากับตาเลย
โอ้ย
อยู่สวนนั่นน่ะ
เจออีหยังล่ะพ่อ
ตาแย้มบ่
เอา ตาแย้มใส่จังสิมากล้าหลอกกูดูนี่
เอ้าเป็นหยังล่ะพ่อ
เงินกู 2,000 มันบ่ได้ใส่กูอยู่
เอ้า
จะว่าตายหนีป๋ากูเนาะ
คันบ่แม่นตาแหงมพ่อเห็นอีหยังซั่น
ห่วยมื้อคืนนี่ มีเสียงดังมาจากหน้าตาแหงมเอา
อ๋อ
สวนที่ติดกันกับสวนยางเฮานี่แหม
โอ
สวนมึงอยู่ทางพุ่นบ่
้ แม่นพ่อ
ดังอยู่ สวนต่อกันกับสวนกูนี่แหม
อ้าวมันดังจังได๋
มันก็บ่ดังจังได๋แล้วคนไอเนาะ
อ๋อ
ฮึก ฮึกจังซี่แหม
อืม
ประมาณ5 ทุ่มนี่ล่ะ ใบกล้วยอันสานกันอยู่จังซี่
อืม
ลงมาบัดใดนั่นกวักอยู่จังซี่ใบกล้วยน่ะกวักอยู่จังซี่
โอ
แม่ มึงบัดนี้วะ
้เป็นใบกล้วยบ่ล่ะพ่อ
เฮ็ดกูแล้วบาดนี้
อืม
แม่นคักคักว่ะ
อ้อ
กลางคืนดึกๆเอายามมันสงัดเงียบๆเนาะ
มันฮ้องดังปานใดบ่พ่อ
โอ้ยก็ได้ยินเบิดบ่ซั่นน่ะ กลางคืนเนาะ
แม่นอยู่ดอกขนาดเสียงจิ้งหรีดยังได้ยินเนาะ
ได้บรรยากาศขนาดจังวะ
นั่น บรรยากาศเป็นจังซี่นะ เสียงกระดังอยู่สวนเราแม่นเล่าคักๆพ่อ
ที่แรกก็เข้าใจว่าจั่งซั้นล่ะ
นั่นได้บรรยากาศพอดี ฟังทางนั้นตะแง้มคัก
มึงบ่เว้าไปทั่วทีบเด้อ ห่านี่แฮ่งไปกรีดยางซุมื้อ
เออ
ไปก็ไปผู้เดียว
สร้างแล้ว
มึงเปลี่ยนกันกับกูซะหยอง
เออ สวนไผสวนมันแล้วถามเปลี่ยนฮอดสวนยางกันบาดเนี่ย
เอ้า มึงก็ไปกรีดสวนกู กูสิไปกรีดสวนมึงดอก
<laughs> กูบ่เคยเห็นถามเปลี่ยนสวนยางวะนี่แหม
ชั่วคราวเนาะพ่อ
แต่หาซื้อยากอยู่
โอ้ย
<laughs> ถามเปลี่ยนเสย
เปลี่ยนกันกรีดซื่อๆเออให้มันมากรีดชั่วคราวนะจังว่านี่นะ
โอ้ บ่
บ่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 เฮ้ย
บาดนี้ เดึกมาเด้บาดนี้ เดึกมาลมพัดมาอีกบาดนี้
โอ้พัด
เออลมพัดมาเย็นเย็นบาดนี้แนวมันเดึกเนาะมื้อน่ะ อัน แสงไฟไหม แมบ แมบ แมบจังซี่แหม ก็เป็นไฟคนกรีดยางนี่มันบ่เป็นจังซั่นเด้
แม่น
ไฟคนกรีดยางมันต้องสาดไปสาดมาเนาะบ่ล่ะแนมไปแนมมาบ่
อืม
อันนี้นั่น คันมีลมมาน่ะแมบ แมบแมบ
อืม
อ้าวว่า
คันเป็นลักษณะนี้เด้อพ่อ ไม่ว่ากระสือคักคัก
เออคือพ่อคือกระสือเลย
ที่แรกก็คิดว่าจั่งซั่นล่ะ แม่เบิ่งอยู่เถียงนาตั้งโดนหยอง
โอ้ครับ
มันก็มีแมบมีแมบมีแมบอยู่คือเก่า บ่หนีไปไสเด้
โอ้
บ่ยอมหนีเลย ห่วย ของแท้คักๆว่ะ
เอ้ยเฮ้ยบอกปานนี้ตอนแรกว่าไปกรีดเด้อยางเด้อ
หยับไปหยังมันแฮงฮ้อน
เอาก็กูย้านแหม
สิย้านหยังอันนี้กูบ่ทันจบอยู่
ต่อพ่อ
บาดนี้ล่ะ ลมมาเด้บาดนี้ ลมพัดวีวีวีมา แมบ แมบ มาว่ามึงสิเอากับกูอีหลีบ่วะ
เออ
มึงคือสิเก่งแท้วะ โดดลงเถียงนะ
โอ้พ่อ เอามันเลยเด้อพ่อ คือใจกล้าแท้วะ
ห่วย
น้อยหยอง
แม่น
ย่างค่อยๆย่างเข้าไปใส่เด้ ค่อยๆย่องเข้าไปย่องเข้าไปย่างเข้าไปย่างเข้าไป อันนี้พายปืนเนาะ
เออ
มาวะมึงเจอกูรู้ปะนี่วะมึงสิ
จังซี่แหละพ่อ
เก่งแท้วะ มีหยังกูยิงแม่งกระจายกันแล้ววะ
เออ
ได้กินหยังอยู่บ่พ่อ
ห่วย ย่างเข้าไปจัก10 เมตรนี่ล่ะ
อืม
กลิ่นตึ้งโลดแหมตำดัง กินออกคาวๆดอก
อ้อ
ตึ้งโลด ว่ากินแฮงแท้วะ
อืม
โอ้มึงตัวนี้วะ
กระสือแม่นบ่พ่อ
ห่วย ย่างเข้าไปอีกย่องเข้าไปอีกย่องเข้าไปอีกบัดนี้
อ่า
กุย กินกุยมาเก่า
โอ้มันเหม็นที่กระสือนั่นเขาว่า
กระสือคัก
กินมันแบบคุ้นๆดอกกินน่ะ เอ้กูเคยนั่นอยู่ไสนอ กินคุ้นๆดอก
อืม
เว้ย ย่างเข้าไปอีกบัดนี้ย่างจัก3 เมตรนี่ล่ะหยอง
โอ้ไกลแล้วบาดนี้
โอ้บาดนี้ จังหวะแนมเห็น
ไอ้อึกอึกอึกสิแหม
ไออีกแล้ว
ว่า โอ้ว่าห้อยถอดปืนนะ
โอ
มาวะมึงมองหน้ากูบ่ได้กูยิงปานนั้นวะ
้ ยิงมันเลยพ่อยิงมันเลย
โทษฐานที่มึงมองหน้ากูยิงแม่งเลยวะ
คือเก่งแท้
เฮ้ยย่างเข้าไปแล้วค่อยๆย่อเข้าไปเด้อวะเด้อวะ
อ้าว อืม
แห้งเข้าไปใกล้ไป แห้งหมอบลงหมอบลงมานี่
โอ้มันสิหลีได้หั่นพ่อ
แม่น
ห้วยจะได้ก็มาพ้อหน้าพ้อตากันแล้วก็จะได้ก็ คุยกันจักหน่อยนะกูว่า
แม่นพ่อ
มันคือโพดแท้วะ
เฮ็ดปล่อยเด้
มือซ้ายก็ ถือไฟแล้วล่ะ
อ่
ครับ
มือขวาก็ถือปืนเนาะ
า อืม
มามึงติงมาได้กูยิงบาดนั้นวะ
เออ
ย่างเข้าไปชนเลยบาดนี้
เอาตับมันมาก้อยเลยพ่อมันคือสิเก่งแท้
ว้าย เกิดขึ้นในกระสือว่าดีแม่บอกไปทั่วเนาะ
มันคิดว่ามันสิบ่รอดคือกัน
อ้า
ครับ
ว
พอได้ย่างเข้าไปฮอดชนเลยนะ
โอ้
ยกคอพะโวกขึ้นจังซี่
โอ้ บาดนี้
ทักทายเฮาก่อนเลย
โอ้
มันว่าจังไดล่ะพ่อ
มันว่าจังไดล่ะพ่อ
ห้วยเขามาหยังคนขี่อยู่นี่นะเท่าห้านี่แม่
เว้ย
ว่าให้กูแม่
คนขี่
คนขี้
เหรอ
สรุปอันเหม็นๆนั่น
ขี่
เฮ้ย
โดนที่ต้องโดนเว้ยห้ามเอ้ยวะ
โอ้ยคนก็ตั้งใจฟังตั้งโดนพ่อ
เอา
เกือบละเกือบกูว่าไปกรีดยาเกือบขาดรายได้แล้วอีกเอ้ย
โอ้ ยเจ้าก็หาแนวมาตัวเนาะพ่อ
เอากับคนขี่เนาะเสียกูเฮ็ดได้สั่น
โอ้ย
โอ้ ย
อย่ามาให้กูยิงคนขี่ตายค่าสวนเจ้าของเด้อเว้ย
สรุป
เฮ้ย โอ้ย
มันบ้าบ่
คันแม่นกระสือเนาะ
กูกำลังกระซื้อนี่เรียบร้อย เอาไปบักหยองก้อยแล้ว
ตับกระจาย
ตับกระจายบ่ต้องห่วงมุนได้เลขนั่นน่ะ
แสดงว่ากินเหม็นน่ะ
ขี้
โอ้ยบ่เป็นเสืออยู่ติพ่อ ถือกินขี้เขา
โอ้โหว่าเกือบมันเบิดชีวิตชีวิตสดแล้วกูว่า